ครับวันนี้เราจะมาทดสอบเครื่องหว่านอเนกประสงค์นะครับยี่ห้อ TTK จากร้านพัฒนายนตการนะครับเป็นถังสแตนเลสขนาดความจุ600 ลิตรนะครับ ติดตั้งบนรถ ได้ตั้งแต่30แรงถึงขนาดใหญ่เลยนะครับเป็น100แรงก็ติดได้คันนี้ MU 5000 นะครับ ติดแล้วก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ข้างในนี้เป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับเป็นปุ๋ยขี้วัวตามปกติแล้วจะต้องแห้งสนิทนะครับจะต้องแห้งสนิทแต่ว่าปุ๋ยถุงนี้ มีความชื้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปุ๋ยที่มีความชื้นจะหว่านได้ไหม นี่สายปรับบนรถนะครับเอามาติดตั้งไว้บนรถ นะครับ ข้างในข้างใต้ก้นถังก็จะมีใบกวนนะครับมีใบกวนถ้าเป็นข้าวเปลือกเป็นปุ๋ยเคมีหว่านได้แน่นอนนะครับเพราะว่าทดสอบไปเยอะแล้วอันนี้เรามาทดสอบปุ๋ยที่ทุกคนสงสัยนะครับว่าจะหว่านได้ไหมก็คือปุ๋ยมูลสัตว์นะครับปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่ ครับเดี๋ยวทดลอง เริ่มหว่านดูนะครับ ครับถึงปุ๋ยกระสอบนี้จะเปียกชื้นนะครับแต่ก็ปรากฏว่าหว่านออกได้ดีนะครับหว่านไปไกลทีเดียวนะครับ เป็นผงละเอียด กระจาย เต็มพื้นที่เลยนะครับ ออกได้ดีนะครับนี่ถ้าแห้งสนิทจะออกดีกว่านี้นะครับ คือข้างในมันจะมีใบกวนอยู่นะครับ ครับที่พื้นจะเห็นว่าที่วัวกระจายเต็มพื้นนะครับ ส่วนเราจะให้ไป ใกล้ไปไกลขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของรอบวิดีโอ แล้วก็ความเร็วของรถด้วยนะครับ แล้วก็การตั้งหางนะครับให้เชิดท้ายก็จะยิ่งไปไกลนะครับ อันนี้ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับถ้าแห้งสนิทจะยิ่งออกดียิ่งกว่านี้อีกครับปุ๋ยกระสอบนี้ถูกฝนเมื่อคืนนะครับก็เลยมีอาการชื้น ครับก็เป็นนั้นว่าหว่านได้นะครับหว่านได้สบายมากนะครับ ครับอันนี้เป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับปุ๋ยขี้วัว ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับขอบคุณครับ